วันนี้มีปีกนะครับ ดีที่มีปีกครับ ดีที่ไม่เอาหางปลามาให้ผมนะ อ่ะเพลงต่อไปครับเป็นเพลงของพ่อแอลนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบกันนะครับ มาจ้ะ พี่คิดถึงเธอเหมือนใจจะขาดอนาจใจนัก พิษแห่งความรัก บีบคั้นดวงใจ พี่ยืนใต้เงาทนโศกโศกเอ๋ยซึมเศร้าเหงาไป โศกเหมือนรู้ใจ ของพี่ โศกเอ๋ยยืนซึมเหมือนใจพี่โศกวิโยครวญหา ถึงยอดการนามิ่งมิตรคน ดี พี่เหมือนถูกกำแพงกัน ถูกเขาคอยกันรักพี่เขาพรากเธอหนี ไปจากหัวใจ น้ำค้าง หลังมาราตรีวิโยคเหมือนน้ำค้าง ต้นโศก ช่ำโชคชาชุมกิ่งไม้ พี่ยืนเศร้าแฝงเงาต้นโศกมองไม่โศกซ้ำโศกซ้อนโศกย้อนยอกใจ พี่ยืนร้องไห้อยู่ใต้โศกนั้น ไม่ขอรักใครใจ วิโยคทับโศกใจซ้อน เพราะโศกบันทอนสะท้อนชีวัน ถึงแม้จะคอยจนเกิดจะขอ รอเธอทุกวัน ไม่เปลี่ยนแปรผัน ให้โศกสำรอง